สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็จะพาทุกท่านมาร้านหมูกระทะนะคะ มารีวิวการกินกันเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยที่สุดและร้านประจำของ beer benja ที่มีราคาถูกมากเลยค่ะ แค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทบุฟเฟ่นะคะ แต่น้ำไม่รวมนะคะ น้ำอัดลม ฟรีแค่น้ำเปล่านะคะ แต่ภายในด้านในอัดแน่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมูสามชั้นมีหลายรสมากนะคะ ทุกท่านอยากรู้ว่ามีหลายรสแค่ไหนต้องไปตำกันเองเลยนะคะ ที่ร้านหมูกระทะเหมาทะเลหลังมอนอนะคะ มอนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ช่วงนี้คลึกครื้นคลึกครื้นนะคะ เพราะว่าเด็กๆกำลังจะรับปริญญาค่ะ โอ้ไปตำกันให้ได้เลยนะคะ ดูสิคะ เมนูวันเมนูของเขาดูสิคะ ดูสิคะ จัดเต็มอัดแน่นเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนี่ หาได้ที่ไหนคะ อัดแน่นขนาดนี้ น้ำจิ้มมีหลายรสมากเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ โอ้โห น้ำจิ้มนี่ค่ะ อัดแน่นน้ำจิ้มมีหลายรสและอร่อยทุกรสเลยค่ะ ขอบอก ขอบอก ถ้า ถ้าอยากเผ็ดๆแซ่บๆ เราก็เติมได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็จะเต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ beer benja ก็จัดมาพอหอมปากหอมคอนะคะ เออ ไม่ได้จัดมามากมายนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอเร่งความเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าในบรรยากาศเขาก็จะเปิดเพลงให้เราฟังแบบ โอ้ย แล้วก็ในร้านก็จะมีเด็กมอ สาวมอ หนุ่มมอ มา มานั่งรับประทานกันนะคะ ให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ อุ๊ย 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 ตอนนี้ beer benja ขออนุญาตรับประทานก่อนนะคะ ไปค่ะ อย่าลืมไปตำกันนะคะ ที่มอนเรศวรหลังมอค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เหมาทะเลหาได้ง่ายๆเลยค่ะ ซอยเซเว่นนะคะ ซอยเซเว่นนะคะ ถ้าเข้าไปทางหน้าประตูมอนอก็ทะลุหลังมอ ก็เจอซอยเซเว่นเลยค่ะ พูดไม่ชัดก็ขออภัยนะคะ ฝากติดตามรับชม beer benja ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ โอ้ beer benja พูดผิดก็ขออภัยด้วยเด้อ ช่วงนี้จะกินหมูกระทะบ่อยนะคะ เพราะว่าจะมีพี่เลี้ยง น้องเลี้ยง ญาติเลี้ยง ใครๆก็เลี้ยงนะคะ แต่เราไม่ได้เลี้ยงตัวเอง <laughs> ช่วงปีใหม่ก็จะได้อะไรแบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ มาชมเบียร์ทานกันดีกว่า พูดมากละ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ ของหวานก็มี ส้มตำก็มีให้ตำนะคะ beer benja มัวแต่รับประทานค่ะ ลืมถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย อะไรอย่างนี้อย่างนี้นะคะ มาค่ะ มาทานกันต่อนะคะ เบียร์ก็จะทานให้ยั่วๆให้ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ แต่เขาบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มีอะไรอัดแน่นแบบนี้ ของทุกอย่างสดใหม่เสมอค่ะ ไม่เชื่อลองตามไปดูนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มอนเรศวรนะคะ ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ ถ้าคนพิษณุโลกนะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักก็ลองตามเบียร์ไปตามดูนะคะ
เบียร์เบญจา เบียร์เบญจา ช่องเบียร์เบญจา แซ่บเวอร์ ไม่เหมือนใคร เบียร์เบญจา กินดีไม่สนใจ เบียร์เบญจา เรื่องกิน ไว้ใจ ช่องเบียร์เบญจา